สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ มื้อนี้บ่ครึ้ม ครึ้มอยู่แต่ว่าบ่มีฝนมื้อนี้ รินแต่ช่วงดึกๆ น้อยเดียว รินแป๊บเดียว บรรยากาศ นึ่งข้าวสวยอยู่มื้อนี้ พุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้สุก <coughs> ยังไม่ทันได้สุก พาไปมา เมนูหยังน้อมื้อนี้ เอา หม้อทำไมมันปูมล่ะ แม่ใส่หม้อน้อยมั้ง นี่ล่ะมันปิดฝาบ่ได้ อ๋อ ต้มส้ม ต้มส้มพี่น้อง เห็นปะ มันปูมบ่ หม้อมันอาจจะปูม คือใส่หม้อน้อยแท้ แล้วใส่น้ำหลายกว่ามันสิเปื่อย ไปซื้อของ ซื้อผัก มันปูมมาเนาะ มันเดือด หม้อมันปูมนะเนี่ย คุณแม่เอ๋ย เป็นหยังน้องบีคือว่าน้องบีสิเลิกถ่ายคลิปพี่น้อง พอดีสองมื้อหั้นแม่ลาวอาการบ่ค่อยดี เป็นเมื่อยๆ วินๆ นะ <coughs> โอ้ย แสบตา เอา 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 หม้อใหญ่แล้วเด้นี่ ต้องอีกอันนึงต้องเป็นหม้อโอลู คือหม้อวัดแล้ว อ๋อ ต้องเป็นหม้อโอโลแล้ว ถ้าจะใหญ่กว่านี้ ต้มกบ ต้มกบ แบบต้มส้มพี่น้อง เฮ็ดเป็นต้มส้ม ใส่บักขาม ใส่มะขาม เบิ่งหม้อให้แม่ ลาวเป็นอาการบ่ค่อยดี เป็นเมื่อยๆ แล้ววินๆ นะ ไมเกรนลาวขึ้น ยา เทิงยาไมเกรนลาวหมดกินพี่น้อง เป็นหยังน้องบีคืออยากเลิกถ่าย มันกะ เทิงน้องบีก็เมื่อยเวียกนำ มันหลายอย่างเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าอย่าเลิกถ่าย พี่ก็รอเบิ่งอยู่ น้องบีก็จะพยายาม ก็จะพยายามลง บางมื้อก็อาจจะบ่หลายคลิป เอาจั่งซี้แล้วกันเนาะ เอาแบบว่ามื้อใดสะดวกน้องบีก็ลง มื้อใดบ่ยาก แต่ว่าถามว่าไคไป ก็ดีขึ้นแล้ว ยาลาวหมดกินเป็นเกือบอาทิตย์กว่าน่ะพี่น้อง เอาง่ายๆ โลด ยาหมดกินเกือบอาทิตย์กว่า ก็พอเฮ็ดงานมันก็แบบว่าจั่งใด กว่างานเพิ่นจะแล้วเนาะ เบิกเงินมันบ่ได้บัดนี้ ก็เลยต้องได้รอ ไมเกรนลาวขึ้น ลาวเป็นสิฮาก สิทน สิวิน สิวิน สิวิ่งน่ะ <coughs> เทิงความดันลาว คันถ้าแม่นบ่ไคอีหลีน้องบีก็บ่ได้ถ่าย อันนี้ก็ได้กินยาก็ดีขึ้นมาจักหน่อย นี่ล่ะเป็นหยังสาเหตุน้องบีคืออยากเลิก มันท้อพี่น้อง ถึงลงคลิปไปพี่น้องก็คือว่าเนาะ คลิปน้องบีมันบ่ค่อยมีหยังตื่นตา เฮาบ่ได้ไปไสแหม จักสิเอาอิหยังถ่าย จักสิถ่ายแบบใด น้องบีก็อยู่แต่เฮือน ให้ไปเที่ยวหาหม่องกิน มันก็งบประมาณเฮาบ่ได้แบบ จะต้องมีหม่องไปนั่งกินชิลๆ ถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่ง เฮาก็บ่สามารถไปได้จั่งซั้นเนาะ ต้นทุนเฮามันบ่ส่ำกันพี่น้อง พี่น้องอาจจะเห็นคลิปอื่นแตกตื่น น่าตื่นไปจั่งซี้แหม เป็นตาเบิ่งเป็นตาหยัง บาดคลิปมาเบิ่งคลิปน้องบีมีแต่อยู่เฮือน มีแต่อยู่นา เฮาก็ธรรมดาพี่น้องเนาะ มันก็เลยกลายเป็นคลิปน้องบีกะ คนเบิ่งก็บ่หลาย บัดนี้มันกลายเป็นความท้อ ก็อยากไปคือเขาเจ้าอยู่ ไปเที่ยว ไปถ่าย ไปนั่งกินร้านอาหารแพ ไปนั่งชิลๆ ร้านหมูกระทะคือเขาเจ้า มันก็บ่สามารถจะไปได้พี่น้อง <coughs> ก็เลยกลายเป็นว่า นั่นล่ะ มันเมื่อยไปในโตนำ เทิงแม่ก็บ่ค่อยสำบายนำ เอาจั่งซี้กะ น้องบีก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะพยายามลงให้เบิ่ง คันมื้อใดยากบ่เห็นกะคือว่าหั้นเด้อ อย่าว่าน้องบีเด้อ หลายคนสิว่าถ่ายคลิปนั่นบ่น้องบี บ่เด้พี่น้อง 4-5 เดือนน้องบีก็บ่ได้เงินเทื่อหนึ่งเด้ <coughs> 4-5 เดือนก็บ่ได้เงินยูทูบนำเพิ่นเทื่อหนึ่ง น้องบีเลยถึงเป็นท้อๆ ล้าๆ นำ ว่ามันหยังเด้อ เดี๋ยวนี้มาเอาน้ำอันนี้ออกให้แม่ มันฟอง ฟองอากาศ ต้มกบป่น นี่ล่ะก็คือความเป็นมา ว่าเป็นหยังคืออยากเลิก เป็นหยังเนาะพี่น้อง มันเหตุผลคนมันบ่คือกัน คันเว้าไปแหน่ คนบ่เข้าใจเฮาก็ว่าให้เฮาสารพัด ก็สิกลายเป็นประเด็นเป็นหยัง เฮาก็เลยบ่อยากเว้า ในนักในหนาที่น้องบีสิเอาแบบความข้างนอกมาเว้าน่ะ บ่ค่อยอันนี้เท่าใดดอก นอกจากภายในเฮือน ไปก่อนพี่น้อง ง่ายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ มาเว้าจาสู่กันฟัง ว่าเป็นหยังคืออยากเลิกถ่าย ว่าเป็นหยังคืออิหยังต่างๆ นานา หลายอย่างเนาะ มื้อนี้น้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง สวัสดีจ้า